สวัสดีครับ มื้อนี้สิ พามาเฮ็ดกับข้าวให้เจมส์สายหวานกินคือเก่าล่ะครับ ก็ได้เนื้อมาครึ่งโลครับ สิผัดกะเพราครับผม เดี๋ยวลงมือเฮ็ดกันเลยครับ นี่ครับพอเรา ซอยเนื้อสับสี่ห้าหกแล้วแหน่จักหน่อย บัดทีนี้เราก็สิมาตำพริกกระเทียมครับผม ของผมสิใช้เป็นทั้งพริกสดกับพริกแห้งครับ เจมส์สายหวานบอกว่าขอรสจัดๆนะครับ จัดให้เลยครับ
พริกกระเทียมนี่หอมๆเลยครับโอ้สุดยอดหอม เนื้อครับใส่ลงไป ขาดบ่ได้ครับน้ำสต๊อกสี่สิบดีกรี ล้างครกครับใส่ไปจักหน่อย มันหอย สวัสดีครับ ผงนัวตามใจชอบเลย น้ำปลา เป็นรสชาติมันก็ขาดยังไม่พอ อืมได้แล้ว หยอดน้ำตาลจักหน่อยครับไม่ต้องใส่หลาย เดี๋ยวพักให้น้ำมันแห้งไปเลยครับ ที่ผมมาใส่น้ำตาลหลายผมเห็นมันหวานหอมไง ตามด้วยครับใส่กะเพราไปเลยปิดแก๊ส เดี๋ยวไปให้เกมสายหวานชิมเลยครับ
สวัสดีครับมาพบกับผมเจมส์สายหวานที่นอนนะครับ วันนี้จะพาพี่น้องมากินเมนูผัดกะเพราเนี่ยครับจะ ได้ไข่ดาวมาสองหน่วยครับอันอันผักกับเขาก็เป็นบักแตงครับ ทำมาตัดได้ครับบ่ๆหลายครับ ตัดอย่างเดียวครับ เดี๋ยวซิมเบิ่งก่อนผัดกะเพรา อืมรสชาติก็ถือว่าแซ่บครับแต่ว่า มันนัวใส่มันนัวปานใดก็ใส่น้ำปลาหน่อยนึงครับ ผมมากินเข้มครับผู้ใดมากินเข้มก็ใส่หลาย มาเข้มหลายใส่หลายมาเข้มหน่อยใส่หน่อยครับไปเลยครับจัดเลยครับ นี่ครับ เนี่ย ผัดกะเพราครับในเนี่ยมา โลครึ่งครับเออครึ่งโลครับ อืม มันดีมากมาแบบคนไทยเลยครับ แกงกรอบดีครับ อืม เป็นน้ำพริกปลาครับ น้ำปลาพริกครับ เอาหาเขากันเลยครับ ผัดกะเพรานี่ใส่ หอมใหญ่น้ำครับ ย่างเขากันความขาดเมื่อไหร่นะครับหอมใหญ่ ทำยังไงครับ ไข่ดาวครับ อันนี้ก็สิแปลกตาเนี่ยด้วยครับซ่อนก็คือซ่อนสามครับใส่ซ่อนยาวมาเปลี่ยนครับ อืม ก็บรรยากาศ อยู่หน้าบ้านของเราครับนี่น้ำผมมาขายครับมันมืดครับ แม่งครับสิหลายจังหน่อยนะครับ ฝนก็สิตกแม่ก็เลยออกครับ พริกน้ำปลาใส่ลงไป ครับกินสิครับ นี่ครับ แล้วก็ใส่ไข่ดาวลงไป เนี่ย คำไหนคำนั้นดีครับแซ่บ เนี่ยนี่สิเหนียวดีครับ สีแซ่บกว่าหมูอยู่ครับ ไข่ดาวกะทอดแบบสุกครับไข่เดียวไม่ต้องทอดสุกครับเป็นยาง ตูมครับสุดยอดแซ่บครับ ทำยังไงครับ ครับมันนี้มาบ่เผ็ดไปไหนครับผัดกะเพรา พอดีนะครับ เพิ่นก็ใส่กะเพราให้หลายๆครับกะเพราปลูกไว้หลังบ้านนะครับ จากสวนนี่แหละ แม่งหลายครับ อืม เพื่อมากเผ็ดอะ เอาลูกโดดใส่น้ำครับ จะพอกินเผ็ดอะไร นะครับ นัวครับกินหนังสือหน่อยกินกับข้าวแซ่บครับสุดยอดเลย แซ่บ ไข่ดาวเพิ่งกระทอดได้พอดีครับ มาใหม่แห้ง แซ่บเลยครับ ลองเป็นยางมะตูม ยอด นี่ครับคำใหญ่ๆไปเลยครับ สุดยอด บ่ผิดหวังครับผัดกะเพรา กินยามไหนบ่มีเบื่อครับแซ่บ ผัดกะเพราบ่ได้บ่ได้กินโดนหรอกครับมากินเหนียวแซ่บไปเลย นี่ครับคำใหญ่ๆครับ เต็มปากเต็มคำดีครับ มาเด้อพี่น้องทุกผู้ทุกคนบ่ได้มาท่านกินข้าวแลงก็มาเด้อครับ กินข้าวนำผมเด้อ แม่งก็สิบินผ่านหน้ากล่องนั่นเลยครับ อยู่หน้าครับแม่งมันหลาย ใส่ลงไปครับ โอ้ยคำใหญ่ๆเลยครับ อืมแซ่บ สูตรจันนี่ไอ้ตะกล่อง
สูตรน้ำสต๊อกสี่สิบดีกรีแล้ว
อืมสะพอแหละมันถือมันถือข้อนะ อันผัดกับผัดผัดกะเพรากับใส่พริกสดกับพริกแห้งร่วมกันนะครับ ปนกันครับแซ่บรสชาติดีหอมหอมพริกแห้ง สำหรับคลิปนี้ก็ขอปิดคลิปเพียงแค่นี้นะครับขันมาที่ผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้เด้อครับ สวัสดีครับ